สวัสดีค่ะพ่อพ่อเสริฐค่ะ
อ่าอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องเอฟ
จ้ะ
ซี อ่าที่ติดตามทางช่องอ่า
โจพารวย
โจพาด้วยเนาะ
จ้ะ
อ่า
เป็นครั้งแรก
อ่าพ่อเสริฐขอเปิดพ่อเสริฐขอเปิดตัวครั้งแรกนะทางช่องโจพารวยอืมให้เป็นสายบุญสายท่านสายบารมีนำกัน
อ่า
อ่า
เอฟซี
แนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี
จ้ะ
อ่าสำหรับลาวพัฒนาเมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนแปดปีหกแปด
เดี๋ยวพ่อขอ
วิ่งเด่นแปด
ขออันเขียนหัวข้อกันพ่อเสริฐเนาะจ้ะเดี๋ยวเขาบ่รู้ว่าเป็นของไผจังซี่นะ
อ่า
ของพ่อเสริฐคลิปแรกเนาะจ้ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าของ วันที่สิบเอ็ดเนาะค่ะคือพรุ่งนี้
อ่าสิบเอ็ดพรุ่งนี้
หกแปดนะคะ แล้วก็ ลาวพัฒนาเด้อคลิปแรกเห็นเลขพ่อ เอฟ ซี นี่บอกให้มาขอพ่อนี่ ลาวพัฒนา
ครับผม
เอฟ ซี บอกว่าไปเอาลาวพ่อเสริฐมาลงในแอดว่าซั่นโอ้ยเพิ่นว่า
อ่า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 
เพิ่นคือสิดีใจอยู่ดอกเพิ่นว่า อันได้เอามาลงให้เนาะบัดนี้อ่าพรุ่งนี้คือวันจันทร์เนาะค่ะตรงกับวันจันทร์
ครับครับ ครับผมครับผม
จ้ะ บัดนี้อ่า อันใดได้พ่อเอาอันใดขึ้นก่อนบัดนี้
อ่าเอาเด่นรองกันก่อน
เอาเด่นก่อนบ่
อ่า
เลขวิ่งนั่นบ่ เอาเลขวิ่งตัวเด่นแล้วก็ตัวเน้นกับตัวรองแม่นบ่ เดี๋ยวขอเปิดเบิ่งก่อนแป๊บนึงก่อน
ตัว วิ่งเด่นรองกันแล้วก็ตัวรูดขีดเขียนเซนซี่ช่วยไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะขอเบิ่งอ่าที่พ่อส่งมาแป๊บนึงเนาะ นี่ขอดูตัวอย่างก่อน
เพิ่นว่าเมืองไทยเศร้า แม่นซุมเฮาเป็นคือเพิ่นว่า
แปดห้าหนึ่งหกเด่นรองกันอ๋อ
ไปบ้านใดเห็นตั้ง
นี่ตัวเด่นตัวรองตัวกันเอาโอเค
พี่น้องเอ๋ย อ่า
เด่นรองกันฮะ
เด่นรองกันแล้วก็รูด
ตัวเด่นเนาะจ้ะ ตัว
อ่า
เด่นตัวใดพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเสือที่เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเสือที่บอกวิธีวิธีเล่นพ่อเสือที่บอกพี่น้อง เอฟ ซี ไว้มา แนวทางอาจารย์พรประเสริฐวิธีเล่น ดูที่ตัวเด่น เน้นที่ตัวรูดพิสูจน์ตัววงกลม ตัววงกลมสามารถกลับได้ไปบนล่างได้ ชุดสามตัวตัดเล่นหน้าหลังสั่งก๋วยเตี๋ยวรอ ตัววงกลมนี่ครับสามารถกลับได้บนล่างได้แต่ว่าตัวอื่นนี่เน้นตัวตรง
ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี คนที่เข้าใจเนาะ
จ้ะเด่นตัวใดเนี่ยพ่อบัดนี้
อ่ะ
ตัวเด่น
อ่าเด่นแปด
เด่นแปดจ้า
รองห้า
รองห้าจ้ะ
กันหนึ่ง
กันหนึ่งจ้ะ
รูดหก
โอ้มีรูดอีกตัวนี้รูดหกบ่จ้ะ
อ่ามีรูดอีกอ่ารูดหก บางที่เลขที่ตัวนี้มันอาจจะกอดข้อกันมากแล้วพี่น้อง เอฟ ซี จับตาจับพิรุธเบื้องให้ดีๆว่าเพราะเสือตีจับคู่ให้แบบใดแบบที่นี่อ่าชุดจับคู่บน
จ้ะ
จับคู่บนศูนย์หก
จับ จ้ะบนเนาะค่ะมีศูนย์หกค่ะ
ศูนย์หก หนึ่งหก
ศูนย์หกหนึ่งหกค่ะ
สามสาม
สามสามจ้ะ
อ่าอันนี้ตัวสำรอง
บันนี้ตัวร่องค่ะ
อ่าชุดชุดชุดตัวเด่นมาเนี่ยแปดหก
แปดหกค่ะ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งค่ะ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งค่ะ
ห้าสาม
ห้าสามค่ะ
อ่าชุดนี้พอเสร็จฟันธงไว้อยู่ที่แปดหกกับห้าหนึ่ง
แปดหกกับห้าหนึ่งค่ะ
อ่าบาดนี้สายล่าง
สายล่างจ้ะ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ค่ะ
สองสี่
สองสี่ค่ะ
สี่แปด
สี่แปดค่ะ
แปดสาม
แปดสามค่ะ
อ่านี่คือตัววงกลม อ่าบัดที่นี่ตัวสำรองมาเนี่ย
จ้ะ
สำรองเก้าหก
สำรองมีเก้าหกค่ะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งค่ะ
เจ็ดหก
เจ็ดหกค่ะ
ตัวเน้นสุดๆสี่แปดกับแปดสาม
สี่แปดกับแปดสามเดี๋ยวเอาปากกาแดงขีด
อ่าชุด
ติ๊กให้เพิ่น
บัดนี้ชุดสามตัวบัดนี้
สามตัวมีจักหางพ่อ
อ่าสามตัวนี่มีอยู่สี่หาง
อันนั้นเพราะว่าสิได้เพื่อกระดาษคลิปแรกเนาะก็เลยบ่รู้ <laughs> ว่าเฮ็ดแบบใด
อ่าอ่าอ่า อ่าสามตัวมีอยู่สี่หางแต่ว่าจะเน้นหางเดียว
จ้ะมาค่ะพ่อตัวใดจ้ะ
สามห้าหนึ่ง
สามห้าหนึ่งค่ะ
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่งค่ะ
หกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่งค่ะ
หกแปดสาม
หกแปดสามค่ะ
เน้นไปที่หกห้าหนึ่ง
เน้นที่หกห้าหนึ่งค่ะ เด้อ
ชุดสี่ตัว
สี่ตัวไม่จักสุดจักหางค่ะพ่อ
อ่าชุดชุดชุดสี่ตัวกับมีสามหาง
จ้ามาค่ะ
แปดหกสี่หนึ่ง
แปดหกสี่หนึ่งค่ะ
แปดหกห้าหนึ่ง
อุ้ยแปดหกสี่หนึ่ง แปดหก ห้าหนึ่งค่ะ
แปดหกแปดสาม
แปดหกแปดสามค่ะ
ฟันธงอยู่ที่แปดหกห้าหนึ่ง
แปดหกห้าหนึ่งจ้ะเบิดแล้วบ่พ่อ
อ่า เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
ลืมเพื่อกระดาษเขียนตัวใหญ่พ่นอ่ะบ่เป็นหยัง
พี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นเบิ่งสิแล้วบัดนี้มันออกมาค่ะมันเข้านี่มันจะเข้าเบิดทุกช่อย
จ้ะ
ถ้ามันหลุดก็คือหลุดเบิดทุกช่อยนะอาจารย์อาจารย์ถ้าอาจารย์พรประเสริฐเป็นแบบนี้
จ้ะ
ถ้าเข้าเข้ามาตั้งแต่ตั้งแต่ตัวหนึ่งจนฮอดจนฮอดสี่ตัวมา
เด็ด โอ้ เดี๋ยวสิโอ้มันสิได้เขียนใน เอฟ ซี ใหม่ซะบ่เนาะมันนี่เพราะว่า
อ่าไปรับไม่ก็ได้แล้วอ๋อเขาเอาแต่คลิปเสียงไปลงก็ก็ได้
จ้ะ
อืม
พ่ออันอันอันบนนี่ศูนย์หกนี่ศูนย์หกหนึ่งหกสามสามนี่คือเป็นตัว
อันนี้เป็นตัวสำรองไว้เป็นตัวสำรองไว้ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้
อ๋อ อืมที่นี่บานี
เพื่อทางเลือก
บานีตัวเน้นคือตัวใดนะคะแปดหกห้าหนึ่งบอกค่ะ
แปดหกห้าหนึ่งแปดหกห้าหนึ่ง
ที่เน้นให้เนาะขีดเส้นใต้เนาะค่ะแปดหกห้าหนึ่ง
แมนแมนแปดหกห้าหนึ่ง
จ้ะสี่หนึ่งห้าสามเดียวค่ะพ่อ
สี่หนึ่งห้าสามตัววงกลมแต่บ่เป็นตัวเน้น
อ๋อตัววงกลมแต่ว่าแม่นตัวเน้น
แมน
อ๋อเอา
มามามาสายนี่ศูนย์สี่กับสองสี่กับตัววงกลมแต่บ่เป็นตัวเน้น
เอาตัววงกลมนะคะหาสี่หนึ่งก็หาสามวงกลมนะพ่อเนาะ
อ่า แมน
เอาวงกลมแล้วค่ะอันนี้แต่ละสไตล์ของอาจารย์บ่คือกันเด้แต่ละอาจารย์บัดนี้
แล้วแล้วสี่แปดกับแปดสามคือตัวเน้น
จ้ะบานี้ข้างล่างสี่แปดกับสี่แปดเนาะค่ะกับแปดสามคือตัวเน้นเนาะค่ะ
อ่า แปดสาม แมนแมนแมน
เอาส่วนศูนย์สี่สองสี่เก้าหกแปดหนึ่งเจ็ดหกนี้เป็นตัวอะไรพ่อจังได
ศูนย์สี่สองสี่ตัววงกลมเจ็ดอ่าแปดหนึ่งเก้าหกเจ็ดหกเป็นตัวสำรองเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้
อืมศูนย์สี่สองสี่เก้าหกแปดหนึ่ง
แต่คือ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 เป็นทางเลือก
จ้ะ
เป็นทางเลือกให้เป็นทางเลือกคือแต่เขาไม่อยากเล่นเขาก็ตัดไปให้มันเหลืออยู่สี่หางฟังละสี่หาง
จ้ะ
มันก็จะลอยตัวลงพอดูที่ตัวเด่นพอตัวเด่นนั้นอยู่ใสเขาดึงมาดึงมาจับเอา
อืม จ้ะ
แล้วตัวรูดอยู่ใสส่วนมากมันจะมาตามตัวเด่นกับตัวรูดแนวทางอาจารย์พรเสริฐตัวเด่นกับตัวรูดคือสองตัวนี้จะได้กับมา
อืม ก็ก็คือว่าส่วนส่วนใหญ่นี่สิมาแต่ตัวเน้นแม่นบ่จ้ะพ่อตัวเน้นๆแม่นบ่
อ่าส่วนส่วนส่วนใหญ่มันมันตั้งไอ้ณณตอนนี้ณตอนณเวลานี้อ่าที่เขามาใหม่นี่สี่ไฟติดนี่เขาตัววงกลมมัดเขาตัวเน้นมัด
อ๋อ อ๋อมาที่ตัววงกลมกับกับเขาคือกันว่าซั่นเถาะ
แมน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 
ตัวเน้นตัววงกลมบัดนี้ล่างนี่มีตัววงกลมตัวใดพ่อ
อ่า ตัววงกลมศูนย์สี่กับสองสี่เด้แล้วสี่แปดกับแปดสามเป็นตัวเน้นเด้
อ๋อเดี๋ยวนะศูนย์สี่ศูนย์สี่กับสองสี่เป็นวงกลมนะพ่อเนาะ
แมน
อ๋ออ่ะนอกแล้ว
ปกตินะปกตินะตัวแปดหกเป็นเลขล่างเนี่ยแต่ว่าพอไปเขียนในบนก็เลยว่าบนไปน้ำกันซื้อปกตินะแปดหกไปล่างเนี่ยพอจับไปเป็นจับไปเป็นหลักเห็นสังเกตว่าเห็นเป็นหลักเป็นหลักร้อยปะ
อ๋อ จ้ะ
หลักร้อยหลักพันเห็นปะแปดหกอ่ะ
จ้ะ จ้ะ
แต่ละ
บัดนี้อ่าสามตัวนี้เน้นตัวใดค่ะ
สามตัวก็หกห้าหนึ่งเนี่ย
อ๋อเน้นที่หกห้าหนึ่งเนาะจ้ะขีดเส้นล่างไว้เด้อบัดสังเกตดูปากกาแดงนะคะ
แมน
เอฟ ซี เด้อแล้วก็สี่ตัวได้พ่อ
อืม พอท่านคล่องกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อไปก็คล่องดอก
จ้ะสี่สี่ตัวนี้คือเน้นตัวใดจ้ะ
เออ อ่าที่ตัวเนี่ยก็คือเน้นแปดหกห้าหนึ่ง
เน้นที่แปดหกห้าหนึ่งอ่ะอันนี้มากอันนั้นนะเพราะว่าแอดเขียนโจเขียนเต็มหน้ากระดาษแล้วก็เลยเบิ่งเอาเด้อค่ะแปดหกห้าหนึ่งฟังเสียงนะคะ เอฟ ซี ฟังเสียงเด้อเพราะว่าคลิปแรกอ่ะก็เลยกากระดาษบ่ถือก็บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวสิลองให้ใหม่อยู่ดอก
อ่าอ่า
เบิ่งเบิ่งฟังพอพูดไปก่อนอ่านี่เด้อค่ะ
อ่าอ่า
ขอทวนแนวทางก่อนเด้อพ่อแป๊บนึงของอ่าของพ่อพรประเสริฐนะคะเอาชื่อสั้นๆพ่อเสริฐก็แล้วกันสิบเอ็ดสิงหาคมสอง
ครับผมครับผม อ่ากับพ่อเสริฐอ่ะ
จ้ะสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าหกแปดนะคะลาวพัฒนาวันจันทร์พรุ่งนี้รอบสองทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มยี่สิบสี่นาทีออกแล้วนะคะเด่นแปดรองห้ากันหนึ่งมีรูดพร้อมนะคะรูดหกตัวน้อยๆนี่เด้อเพราะว่า <laughs> เขียนลืมเพื่อกระดาษกาบ่ถึกบนศูนย์หกหนึ่งหกสามสามแปดหกห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าสามเน้นเน้นหนักๆคือแปดหกกับห้าหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็วงกลมที่สี่หนึ่งกับห้าสามส่วนล่างมีศูนย์สี่สองสี่สี่แปดแปดสามเก้าหกแปดหนึ่งเจ็ดหกเน้นเน้นตัวเน้นเน้นของพ่อคือสี่แปดกับแปดสามแล้วก็วงกลมที่ศูนย์สี่กับสองสี่ส่วนตัวอ่าตัวร่องเนาะค่ะตัวกันเก้าหกแปดหนึ่งเจ็ดหกเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับผม
สามตัวมีสามห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งหกสี่หนึ่งหกแปดหนึ่งเน้นเน้นคือหกห้าหนึ่งแล้วค่ะสี่ตัวสี่ตัวมีแปดหกสี่แปดหกเอ้ยแปดหกสี่หนึ่งแล้วค่ะแล้วก็แปดหกห้าหนึ่งแปดหกแปดสามแล้วจ้ะเน้นเน้นคือแปดหกห้าหนึ่งแล้วค่ะจับวิ่นเอา
ครับผม
ปิดเน็ตผมบอกให้ปิดเน็ตปิดเน็ตปิดไวไฟปิดเลย
ค่ะ ให้ให้ให้ดูตัวที่พ่อเน้นให้แล้วก็ชุดวงกลม
ปิดเลย ปิด
ตัววงกลมนะคะวงกลมแล้วก็ตัวเน้นๆเนาะงวดที่แล้วก็เข้าเนาะพ่อเนาะ
แม่นแน่นครับแม่นแน่น
งวดงวดแล้วนี่เข้าอ่าบนหรือล่างเนอะพ่อเข้าตัวบนบ่จ้ะ
เอ่องวดงวดงวดเมื่อกี้นี่เขาเขาที่ศูนย์สามเขาที่บน
อ๋อบางงวดนี่เข้าบนล่างบ่พ่อ
งวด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 ก้อนนั่นกับเขางวดก้อนนั่นกับเขาเจ็ดสามเจ็ดสามก็น่าจะเป็นบนแล้วมั้ง
จ้ะคือให้บนออกบนให้ล่างก็ออกล่างจังสิบ่พ่อแม่นบ่
บ่ได้บ่ได้ไฟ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 ที่แล้วนี่ให้อ่าไฟที่มันถืออ่าไฟที่มันถือบนล่างอ่ะให้บนออกล่างให้ล่างออกบนเนี่ยไฟนั่นที่มันถือบนล่างอ่ะ
อ๋อ อืมอืม
อ่าแต่ว่าแต่ว่าไฟเมื่อกี้ให้บนออกบนอยู่
จ้ะอ๋อเนาะก็จะได้ได้เข้าใจนะว่าควรเดินแบบไหนเพราะว่าอันนี้มันเป็นคลิปแรกนะพ่อเนาะ
อืม แต่คลิปแรกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องที่มันเข้าใจดอกเบื้องคลิปแรกไปภาวนาว่าให้มันเข้าให้มันเข้าไปสักวัน
จ้ะ
อืมให้พี่น้องที่เพิ่นได้เพิ่นได้ตาม
ให้แต่ว่างวดที่แล้วกับเขาอยู่เด้องวดที่แล้วนี่งวดที่แล้วเขาอ่าอิหยังก็พ่อเป็นอันสามศูนย์
เข้าศูนย์สาม
ศูนย์สาม
เข้าศูนย์สามอ่า
ให้ ศูนย์สามนี่พ่อให้บนหรือล่างจ้ะพ่อ
ศูนย์สามให้บน
โอ้ให้ให้บนก็คือมาบนเลยเนาะจ้ะ
แมนแมนแมน
อืม บางบางไฟก็สิมีคือกันว่าให้บนออกล่างก็มีคือกันแม่นบ่จ้ะ
แมนคือคือไฟไฟเจ็ดสามน่ะเออบ่ไฟเจ็ดสามไฟ ไฟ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 ที่มันเข้าซี่ตัวน่ะที่ว่าที่ว่าเข้าไอ้ให้ให้ให้สองสี่แปดสองมันออกมันออกมันออกแปดสองสี่สองอ่ะ
จ้ะ
ไฟนั่น
ก็ก็มีเหมือนกันอันที่ถามนี่เพราะว่าบางทีเพราะว่าหน้าใหม่เนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่ง ทางช่องโจพารวยเป็นครั้งแรกเนาะจ้ะก็เลยถามว่าเออมาแบบไหนจะได้ระมัดระวังเนาะค่ะพ่อเนาะ
ครับผมครับผมคือตามที่พ่อเสริฐบอกได้แหละดูที่ตัวเด่นเน้นที่ตัวรูด
จ้ะ
พิสูจน์ตัววงกลมตัววงกลมสามารถกลับได้ไปบนล่างได้จะประมาท บนว่าบนว่าระบุระบุให้แล้วบ่ไปดิต้องต้องไปนะเพราะว่าบางที่มันมันสิกลับกันไป
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยชุดชุดสามตัวตัดเล่นหน้าหลังนี่ชั่วที่สุด
จ้ะ
ตัดหน้าหลังอาจารย์เรียกอาจารย์พรประเสริฐบ่คืออาจารย์อื่นเนี่ยอาจารย์อื่นเขาจะเล่นหกประตูแต่อาจารย์พรประเสริฐตัดเล่นแค่หน้าหลังเท่านั้น
จ้ะ อืม ตัดเล่นแค่หน้าหลัง
อ่า
ก็ก็ประมาณนี้เนาะพ่อแนวทางตัวเลข
แมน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 
คัน กระเบื้องที่ว่าพ่อเน้นให้มันส่วนใหญ่นี่จะออกตัวเน้นมันบ่ค่ะพ่อส่วนใหญ่
อ่ารัฐรัฐบาลไทยนี่เดี๋ยวถ้าเอาถ้าเอาชุดสรุปเลยเพราะว่าอีกมือสองมือพอเสร็จก็สรุปแล้วก็คือเอาชุดสรุปไปลงเลย
อ๋อ อ๋อรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยถามเนี่ยพ่องวดที่แล้วเป็นไงขออนุญาตถามนิดนึงเนาะ
ทางว่าที่แล้วเข้าศูนย์หาล่าง
โอ้ เข้าศูนย์หาล่างงวดก้อนเนี่ยพ่ออีกงวดเด้
งวดงวดก้อนนี่ จำว่าผิดน่าจะเป็น น่าจะเป็นอย่างเนาะพอก็จำไม่ได้แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าแนวทางอาจารย์พ่อเสือบ่ใครรู้ดอกรู้ยากอยู่
แต่ว่าแต่ว่าเข่าอยู่แม่นบ่พ่อเข่าอยู่เนาะ
เขาเขาอยู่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 
อ่า
เขาอยู่
ศูนย์สี่ ยังไง ก็เป็นแนวทางฝาก เอฟ ซี แฟนช่องครั้งแรกเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่น
ครับผมครับผม
เพิ่นบอกว่าตามพ่อเสริฐมาลงแหน่แอดว่าซั่น เพิ่นว่า
อ่าก็ไอ
เลขเพิ่นเข้าดีอยู่ดีว่าซั่นเพิ่นว่า
กะกะสถิติกะ สถิติกะอ่าลาวพัฒนาเนี่ยสูงสุดสิบสองงวดติดอ่ะ
จ้ะ สิบสองงวดติดสูง
สูงสุดสิบสองงวดติดอ่า บางที่ก็สี่งวดบางที่ก็หกงวดบางที่ก็แปดงวดแล้วแต่ถ้าหลุดก็คือสองงวดไม่เกินสามงวด
โอ้ อืม
ถ้าหลุด บ้าคือเขา
อ๋อ จ้ะ แต่ว่า มีทั้งฮานอยและก็ลาวเนาะพ่อเนาะของพ่อเนาะ
นี่มีทุกไม้ทุกแนวทาง
ศูนย์หกสี่หนึ่งเนาะ อ่ามีทุกแนวทาง กะจะว่าแนวทางฮานอยนี่ขออนุญาตเอาไปลงให้ไลน์กลุ่มเพิ่น ในช่องในเด้อพ่อเด้อ แนวทางฮานอยนะ ยินบ่พ่อ
อ่าโอเคโอเค
จ้ะ เนาะ
ครับผม
อันนี้เขียนกันละเขียน
เอาหาที่เอฟซีส่งมาสำหรับแนวทาง
ให้มีโชคมีลาภมีหมานทุกผู้ทุกคนเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับผมสาธุสาธุสาธุ
ครั้งแรก เฮงๆปังๆ คันผู้ใดมีโชคมีลาภก็ให้เพิ่นอันนั้นบัญชีพ่อโดยตรงโลด เดี๋ยวพ่อก็ส่งส่งมาในไลน์ไว้ให้โจเด้อพ่อเด้อ
ครับครับครับ ต้อง ครับผมครับผมครับโอเคครับ
จ้ะ แล้วก็ อันนั้น
ครับครับครับ
<laughs> ฮานอยนี่สิให้ในไลน์กลุ่มก่อนเนาะพ่อเนาะมื้ออื่น
แมนแมนเนี่ยหาได้กลุ่มกัน
อืมผู้ใดอยากเข้าไลน์กลุ่มนะคะสนใจเข้าไลน์กลุ่มกับโจพารวยก็ยินดีต้อนรับทุกคนเด้อหรือใครจะโทรเอาแนวทางกับพ่อโดยตรง ก็ได้เด้อค่ะใครใครอยากติดต่อกับพ่อโดยตรงก็ได้เอาแนวทางกับพ่อ เลยเนาะจ้ะเนาะ ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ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 
ของพ่อเสริฐเดี๋ยวสิเอาเบอร์ให้เนาะค่ะสำหรับใครอยาก
ครับผม
เข้า กับพ่อโดยตรงโอ้สี่หนึ่งนี่ตัวเลขวงตัวนี้ไหม สี่หนึ่งเลขวงกำลังเขียนให้เพิ่นใหม่ ว่าเป็นเลขวงตัวใดเนาะจ้ะเฮ็ดใหม่ก็เฮ็ดอันบ่ค่อยงามปานใดก็ เบิ่งเบิ่งเอาเนาะ เอฟ ซี เลขวงกลมเนาะค่ะเลขวงกลมกับเลขเน้นเด้ บ่คือกันแต่ทุกทุกอย่างนี่พ่อได้อธิบายให้ฟังแล้วเด้อค่ะ อธิบายให้ฟังแล้วมีตัวเน้นอยู่ได้จ้ะ ตัวเน้นของพ่อนี่
ตัวนี้ก็คือตัวนี้ก็คือ แปดหกห้าหนึ่งอะไร
แปดหกห้าหนึ่ง
แปดหกห้าหนึ่ง
จ้ะ
อ่าแล้วก็แล้วก็ อ่าแปดสามสี่แปดบ่
จ้ะ แปดหกห้าหนึ่งแล้วก็หกห้าหนึ่งค่ะ
เออนั่น
แล้วก็แปดหกกับห้าหนึ่งเนาะค่ะตัวเน้นส่วนตัววงกลมนี่ก็
แม่นแม่น
เป็นตัวนั่นคือกันกระทิงบ่ได้เนาะค่ะบ่หลายตัวดอกที่พ่อเน้นให้ก็ได้
ครับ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 
มีบนมีล่างเนาะ ชัดเจน
ครับถ้าถ้าถ้าพูดได้ว่าถ้าพูดได้ว่าน้อยหลายตัวก็ตัดเอาแต่พอตัววงกลมไปเล่นตัวนี้ไปเล่น
จ้ะ นี่ค่ะเขียนให้ใหม่พ่อสิอ่านออกเข้าใจอยู่ดอกเนาะค่ะ
ครับครับครับโอเคครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณพ่อเสริฐมากๆเด้อค่ะพ่อที่แบ่งปันแนวทางฝาก
ครับผมครับผมครับ
เอฟซี แฟนช่องโจพารวยเนาะค่ะ ก็
ครับผมครับผม
ขอบพระคุณมากขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ถ้าถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยแน่เนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้ชนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดไม่ทอดทิ้งกันเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานคำคงไปเล่าเนาะเฮงๆปังๆรวยๆมันๆทุกๆคนทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ